หนุ่ม ศรรามเผยเรื่องบังเอิญน้องวีจิกับอดีตคนรักนุ้ยสุจิรา หลังได้เจอกัน วินาทีนุ้ยสุจิราได้เจอกับน้องวีจิ ลูกสาวของอดีตคนรักหนุ่ม ศรราม แถมงานนี้ยังมีเรื่องบังเอิญเซอร์ไพรส์มาก เรียกได้ว่าหวนกลับมาเจอกันอีกครั้งสำหรับอดีตคู่รักในตำนาน อย่างนุ้ยสุจิราและหนุ่ม ศรรามเทพพิทักษ์ ที่ทางด้านหนุ่ม ศรราม พาลูกสาวน้องวีจิมาเจอกับนุ้ยสุจิรา โดยตอนนี้ทุกคนต่างแยกย้ายกันไปมีครอบครัวที่น่ารักหมดแล้ว โดยทางด้านหนุ่ม ศรรามได้ไปออกรายการแม่ซ่าป๊าตะลอน ที่มีทางด้านนุ้ยสุจิราและมอสปฏิภาณเป็นพิธีกร ซึ่งต้องบอกเลยว่าไม่กี่ครั้งที่ทั้งคู่ได้กลับมาเจอกัน แต่พอได้กลับมาเจอกันก็ถือว่าเป็นมิตรภาพที่ดีอีกครั้ง โดยทางด้านหนุ่ม ศรรามชมว่าเขาเหมือนเดิม ตัวเขาเป็นคนสนุกสนานร่าเริง แต่เรื่องงานเขาอาจจะรับผิดชอบดี ที่รู้จักกันมา เขาเป็นคนดี เอาความดีเขามาพูดนับไม่ถ้วนเลยทั้งนี้หนุ่ม ศรรามยังได้อุ้มน้องวีจิเข้ามาในรายการ เจอกับนุ้ยสุจิรา อีกทั้งทางด้านหนุ่ม ศรราม เผยเรื่องบังเอิญของน้องวีจิและนุ้ยสุจิรา โดยบอกว่าน้องวีจิเกิดวันที่ แปด เมษายน คุณนุ้ยสุจิราเขาเกิด แปด เมษายน วันเดียวกันเป๊ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าทำเอาเซอร์ไพรส์มากเลยทีเดียว